ญาติโยมทุกท่าน นะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์สิ้นเดือน นะทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนก็มีโครงการก็คือการทำอาหารแจก ในโครงการอาหาร แลกยิ้ม นะซึ่งประจำเดือนกรกฎาคม ซึ่งเดือนนี้ก็พิเศษนะเพราะว่าจะแจกผลไม้ก็คือทุเรียนนะฮะเรียกว่าแจกเป็นพิเศษเลยนะทุเรียนหมดนี่ก็มูลค่า 10,000 กว่าบาท ที่อาตมาเตรียมมาแจกก็เป็นทุเรียนหมอนทองเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน นะเรียกว่า เป็นพรีเมียมนะกำลังน่าทานเลย นะเดี๋ยวเราไปดู อาหารอื่นบ้างว่าเตรียมอะไรบ้าง นอกจากทุเรียนแล้วอาหารวันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าข้าวผัดกะเพราไข่ดาวนี่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เราก็กำลังตักนะนี่นะ นี่กำลังตัก นะนี่เป็นผัดกะเพรานะ อันนี้แผนกข้าวแผนกตักแผนกไข่นะ อันนี้ก็ เป็นแผนกทอด นี่ทอดไข่นะนี่ทอดไข่กันนี่ อันนี้ก็เป็นตอกไข่นะ ตอกไข่ ตอกไข่อันนี้ก็เป็นคนผัด นี่เป็นคนผัดนะเป็นมือผัด นะอารมณ์ดีฮะยิ้มนะเรียกว่าเตรียมแจก แจกเย็นนี้ให้กับประชาชนทั่วๆไป เดี๋ยวมารับกันได้นะญาติโยมมารับกันได้ตอนนี้ มารับกันได้นะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ภายในเป็นบรรยากาศภายในที่กำลังช่วยกัน อันนี้ก็ เด็ด ใบกะเพรานี่เด็ดกะเพราอันนี้เสร็จแล้วบ้างแล้วนี่นะ เสร็จบ้างแล้วนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ภายในนะ ดูบรรยากาศภายในของเราอีกทีหนึ่ง นี่บรรยากาศภายใน ก็กำลังเตรียมกันอยู่ทุกคนก็ทำด้วยใจทำจิตอาสานะ